ถ้าคุณเดินเข้าไปในฐานทัพอากาศสหรัฐวันนี้ คุณจะเห็นเครื่องบินรบ เอฟ ยี่สิบสอง หรือ เอฟ สามสิบห้า ที่ล้ำยุค หน้าตาเหมือนยานอวกาศ จอดอยู่เต็มไปหมด แต่ท่ามกลางความทันสมัยนั้น คุณจะเห็นคุณปู่ลำยักษ์จอดสงบนิ่งอยู่ด้วย มันคือเครื่องบินที่สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยที่คุณปู่ของคุณยังหนุ่มๆ สมัยที่ยังไม่มีอินเทอร์เน็ต ไม่มีสมาร์ทโฟน และมนุษย์ยังไม่ได้ไปเหยียบดวงจันทร์ แต่วันนี้มันยังคงบินปฏิบัติภารกิจเคียงบ่าเคียงไหล่กับรุ่นหลาน ยินดีต้อนรับสู่เรื่องราวของ B-52 Stratofortress เครื่องบินทิ้งระเบิดที่เป็นอมตะ B-52 ถูกออกแบบมาในช่วงต้นสงครามเย็นครับ โจทย์คือต้องการเครื่องบินที่บินได้ไกลมากๆ เพื่อเอาระเบิดนิวเคลียร์ไปหย่อนใส่โซเวียต วิศวกรในยุคนั้นประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เนี่ย เลยใส่ทุกอย่างที่มีเข้าไปครับ ปีกยาวเหยียดเพื่อให้บินได้ไกล และเครื่องยนต์เจ็ตถึง แปด ลูก เพื่อให้แน่ใจว่ามันจะแบกน้ำหนักมหาศาลขึ้นไปได้ ตอนแรกกองทัพกะว่าจะใช้มันสัก สิบถึงยี่สิบ ปี พอมีเครื่องบินรุ่นใหม่ที่เร็วกว่าอย่าง B-58 หรือ เอ็กซ์ บี เจ็ดสิบ ที่ผมเคยเล่าให้ฟังเนี่ย ก็จะปลดระวางมัน แต่เรื่องตลกก็คือ เครื่องบินรุ่นใหม่ๆที่สร้างมาแทนที่มันล้วนแพงเกินไปหรือซับซ้อนเกินไปจนใช้งานจริงลำบากครับ ในขณะที่ B-52 ที่ออกแบบมาแบบบ้านๆ เรียบง่าย กลับทนทานอย่างเหลือเชื่อครับ โครงสร้างของมันแข็งแรงมาก และมีที่ว่างเหลือเฟือให้ดัดแปลงติดตั้งอุปกรณ์ใหม่ๆ เข้าไปได้ตลอดเวลา ในสงครามเวียดนาม B-52 กลายเป็นฝันร้ายของเวียดกงด้วยยุทธวิธี Carpet Bombing หรือการทิ้งระเบิดปูพรม B-52 สาม ลำบินเรียงหน้ากระดาน เปิดช่องทิ้งระเบิดแล้วเทระเบิดหลายร้อยลูกลงมาพร้อมกัน เปลี่ยนป่าทึบให้กลายเป็นโลกพระจันทร์ในพริบตา นอกจากภารกิจทำลายล้างแล้ว B-52 ยังมีบทบาทลับในฐานะ Mothership หรือยานแม่ครับ จำคลิป X-15 ที่ผมเล่าให้ฟังได้ไหมครับ เครื่องบินจรวดที่เร็วที่สุดในโลกก็ถูกปล่อยลงมาจากใต้ปีกของ B-52 นี่แหละครับ รวมถึงการทดสอบอาวุธ Hypersonic รุ่นใหม่ล่าสุดของสหรัฐในปัจจุบัน ก็ยังต้องพึ่งพาปู่ B-52 เป็นคนแบกขึ้นไปปล่อย จนถึงทุกวันนี้ยังมีเรื่องเล่าตลกๆในหมู่นักบินว่า นักบิน B-52 ปัจจุบันกำลังขับเครื่องบินลำเดียวกับที่พ่อของเขาเคยขับในสงครามอ่าว และปู่ของเขาเคยขับในสงครามเวียดนาม เป็นมรดกตกทอดประจำตระกูลไปแล้วครับ และที่น่าทึ่งที่สุดคือ กองทัพอากาศสหรัฐยังไม่มีแผนจะปลดระวางมันครับ ตรงกันข้าม พวกเขากำลังทุ่มงบมหาศาลเพื่อยกเครื่องใหม่ให้ปู่ B-52 เปลี่ยนเครื่องยนต์ แปด ลูกที่เก่าคร่ำครึให้เป็นเครื่องยนต์โรลส์รอยซ์รุ่นใหม่ที่ประหยัดน้ำมันและเงียบกว่าเดิม อัปเกรดห้องนักบินจากเข็มวัดแบบอนาล็อกให้เป็นจอดิจิตอลทันสมัย เพื่อให้ B-52 สามารถบินต่อไปได้จนถึงปี สองพันห้าสิบ หรืออาจจะถึงปี สองพันหกสิบ ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นจริง B-52 จะกลายเป็นเครื่องบินรบรุ่นแรกในประวัติศาสตร์ ที่มีอายุการใช้งานยาวนานถึง หนึ่งร้อย ปี
นี่คือบทพิสูจน์ว่า บางครั้งเทคโนโลยีล่าสุดก็ไม่ใช่คำตอบเสมอไป แต่ความเรียบง่าย ความทนทาน และความยืดหยุ่นต่างหากที่ทำให้ตำนานยังคงมีชีวิตอยู่ ถ้าคุณชอบเรื่องราวของตำนานที่ฆ่าไม่ตายแบบนี้ อย่าลืมกด subscribe ช่องรู้ไว้ไม่งงไว้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ